ว่ามันได้สามล้านสี่ล้านอยู่
ป๊า
ว่ามันได้สามล้านสี่ล้านอยู่
ป๊า
อ๋อ
ด
พอเนี่ยฝันได้
หือ
หกเก้าหนึ่ง
ผู้ใหญ่นี่บ่
งวดบ่หันน่ะ
ครับหมดบ่หันมันออก
ป๊าด
หกเก้าหนึ่ง
จะเสียดายให้นะ
ก้อนก็ได้ศูนย์ห้า
นั่น
เฮ้อ
แสดงว่า
แสดงว่า
ถือถือซื้อหัวต่อกันมาอยู่วัดน่ะ
ถือจังหวัดแล้วครับ
ถือซื้อหัวต่อกัน
สี่งวดแล้ว
สี่งวด ครับ
งวดบ่หันหก หนึ่งเก้า
หกหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าโอ้ถ้าแม่นหาหนึ่งเก้าสามตัวผมตัวนั้น
ก็
มันออก
บ่ถือตั้งแต่ เชียงหัวแล้ว
มาถึงได้ยังงวด
<laughs> ประกาศใช้กับหลวงพ่อนั่นเลขหลวงปู่
โอ้ ประกาศใส่หอกระจายข่าวเลย
อ่า
เลขหลวงปู่สมเด็จแล้วมันก็
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่เม่งเนี่ยบ่ครับ
บ้านอีเมงหมู่หกครับ
เป็นมาจากสมัยแล้วเนาะนี่
อืม
เป็นผู้ช่วยสิบสมัย
ป๊าดแสดง
สิบปี
<laughs> สิบปี
สิบปี
ครับเป็น
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาจาก
ผู้ช่วยสิ
เป็นผู้ใหญ่บ้านสองปีครึ่งแล้ว
ปีแล้วครับ สองปีกว่าแล้วเนาะ
สองปีครึ่ง
ครับ
ครับผม อันงาน ปิดท้องฝังลูกนิมิตผมบ่ได้มาถ่ายทำให้มื้อนั้นน่ะไออาจารย์แดงเราบอกอยู่
เนาะเสียเสียเสียดายเนาะ
ครับ
มีหลายช่องด้วยมาทำ
มัน มันช่วงปีใหม่พอดีครับ
กับผมเป็นละมาว่ะ
ครับ
กับผมก็มาละมาถ่ายให้อยู่
กับ
แต่ว่ามื้องานนี่บ่ได้มา
ช่วงปีใหม่พอดีเนาะช่วงงานวันที่ห้าที่หก
ช่วงปีใหม่ ครับผม
กับพี่น้องก็ซอย
ก็เลยบ่ได้มา
ทำบุญหลายดอก
เอ้
เป็นยังบุญอยู่
เป็นยังบุญอยู่เนาะ
คาดว่าจะได้
เอา
สองล้าน กว่ามันได้สามล้านสี่ล้านอยู่
ป๊า
โอ้
ดแสดงว่า
งานฉลองโบสถ์นี่เนาะ
ฉลองโบสถ์บ้านใหญ่เนาะ
ครับใส่ใจ ใส่ใจกับน้ำก้นไป ตามก้นไปครับ
ครับผม
ก็
เอาเชิญเชิญผู้ใหญ่นั่งก่อนดีกว่าครับ
เชิญนะครับครับเชิญ
<laughs> ครับ
หลวงหลวงปู่
ครับเชิญเชิญเชิญ
อันนี้สิแจ้งดีครับ
สมิทดำเพิ่นก็ ศักดิ์สิทธิ์ดอกสิบบรรษาหาบรรลือ
เอา
อยู่วัดนี่
อยู่วัดนี้
เป็น
แต่ก่อนก็เป็นวัดอยู่บ้าน นมมันน้อย
ครับ
ย้ายมาอยู่อนามัย
ครับ
แล้วก็ย้ายมานี่
ครับเพราะที่ผมถามนะครับ ที่วัดเท่านี้มี สิ่งไหนที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งสิ่งไหนที่ยึดยึดเหนี่ยวจิตใจ
ยึดเหนี่ยวจิตใจพี่น้องก็
ชาวบ้านหมู่บ้านนะครับ
ก็หลวงปู่สมิทดำนี่แหละ
หลวงปู่สเม็ดดำ
แล้วก็ โบสถ์
หลวงปู่เสม็ดดำ
เก่า หลวงปู่สมิทดำ
ครับความเปลี่ยนไปเป็นมาเป็นจังไดเนาะครับ
ความเป็นไปความมาของเพิ่นเฮากับบ่ฮู้เนาะเฮาเกิดน้อยอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ยังจะยังโบสถ์เก่านี่ก็ร้อย ร้อยยี่สิบแปดปี
อืม
โบสถ์หลังเก่านี่นะ
ครับโบสถ์หลังเก่านี่
หลังที่เห็นบ่ครับเป็นโบสถ์เก่าโบราณบ่
เนี่ยหลัง ครับโบสถ์โบราณ
อืมอันนี้เพิ่นทาสีไหมเนาะ
ร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยร้อยยี่สิบแปดปี
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดปี
ตามที่รับไอ้ใบเสมานะ
ปี อ๋อเป็นแบบสีมาเก่า
แล้วก็พี่น้องก็เลย เริ่มสองก็มาเฮ็ดศาลา
ครับ
ศาลาการประเรียนเฮาเนี่ย
ครับ
ก็สามสี่ล้านกว่าบาท ก็ตอนนี้มาเฮ็ดโบสถ์ต่อ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นยังบุญพี่น้องอยู่ดอก
ครับ
พี่น้องสามสี่หมู่บ้านร่วมกัน
ครับ
อ่าถ้ามันจังสมัยซุมื้อนี้ก็อาจสิได้เร็วกว่านี้ก็ว่า ไปนอกหลายเนาะลูกหลาน
ครับ
ครับ
อ่าเกาหลีอิสราเอลหลายแล้วก็ มงสลองหันก็เลข สามตัว
ถือบ่ครับ
พอนี่ฝันได้ หกเก้าหนึ่ง
ผู้ใหญ่นี่บ่
งวดบ่หันน่ะ
ครับงวดบ่หันมันออก
ป๊า ด
หกเก้าหนึ่ง
จะเสียดายให้นะเฮา
บ่ได้ซื้อจักบาทเปล่าน้ำงานนี่แหละ
มัน
งวดก่อนก็ได้ศูนย์ห้า
นั่น
เฮ้อ
แสดงว่า
แสดงว่า
ถือถือซื้อหวดต่อกันมาอยู่วัดน่ะ
ถือจักงวดแล้วครับ
ถือซื้อหวดต่อกัน
สี่งวดแล้ว
สี่งวด
กับอาจารย์แดงเพิ่นนี่ล่ะ
มามาเตรียมงานนี่บ่ครับ
มาเตรียมงานมาเฮ็ดเตรียมงานนี่ถือซื้อหวดต่อกันครับ
อืม งวดว่างหันหก หนึ่งเก้า
หกหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าโอ้ถ้าแม่นหาหนึ่งเก้าสามตัวผมตัวนั้น เต็มเต็มตัวนั้น
กะฮอดนี่คันได้ซื้อก็ซื้อเอา
เป็นเป็นความฝันบ่ครับ
เป็นความฝัน
เป็นความฝัน
เออเป็นความฝันแล้วหลวงปู่สมเด็จดำนี่แหละจังแล้วยางมาบอก
ปู่ฝันเห็นปู่เสม็ดดำ
อืมครับ
ครับงวด
เพิ่นมาบอก
ครับวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งหาซี
บอกพ่อผู้ใหญ่นี่บ่
บอกผมนี่แหละ
อันนี้อันนี้ฝันแล้วแม่นบ่ครับนี่อ๋อ
ฝันแล้วฝันแล้วหนึ่งหาซี
ฝันมาจังไดครับเพิ่นเพิ่นมาบอกลักษณะใดแบบใดครับ
อันอันเลขตัวเก้าดอก ออกมาเห็ดครัว เราสิแกล้ง ตีตีซีนี่แหละ
ครับ
เลขสออกคนที่เด้อหนึ่งหาซีพะเนาะ
โอ้เพิ่นไปบอกเป็นตัวเลยเนาะ
เพิ่นไปบอกจั่งซั้นแล้วบ่ครับ
บอกกันทุกเที่ยวผมฝันน่ะ
อืม
ตั้งสามงวดสี่งวดถอยหลังไปนั่นเพิ่นไปบอกแบบนี้
เอ่ออันหวดก้อนนี่วันว่าเลขสองอยู่วัดประชาชนเด้อ แล้วของเกิดสองห้าศูนย์แปด
อ๋อ อ๋อครับ
มันบอกศูนย์แปดเนาะ
อืมครับ
แล้วก็หวดหลังมันนี่ก็ หนึ่งเก้าหกหกเก้าหนึ่งวันนะ
หนึ่งก็
ก็
มันออก
บ่ถือตั้งแต่ เชียงหัวละ
บ่ถึงได้ยังว่า
ประกาศเทศอโลพร้อมน่ะมันเลขหลวงปู่
โอ้ ประกาศใส่หอกระจายข่าวเลย
อ่า
เลขหลวงปู่สมเด็จดำก็ เก้าสองเก้านี่ คนบ่ซื้อเองคนซื้อบ่เป็นเองคนมักโลภแพงบ่
บ่ถือแต่หลักหัวบ่ถือแต่หลักจวน
บ่ถือแต่พี่บ้าว่า
บ่ถือแต่ผีบ้าบ่ถือแต่คนบ่ซื้อเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับครับ
บ่แม่น
ก็มีมีไอ้พระพุทธรูปหลังเก่าด้วยมันจะเป็นพญานาคขึ้นมา
อืมครับ
รูปหัวปวกนะคล้ายๆพญานาคแหละ กราบไหว้แล้ว ที่มาที่ไปก็จังซั่นล่ะกับธาตุนี่ธาตุเก่านี่โบราณนี่
แสดงว่าหม้องนี้เป็นของเก่าของโบราณเป็นเมืองเก่าโบราณบ่ครับ
เป็นของเก่าเป็นของเก่า
วัด
วัดแก่โบราณ
วัดเก่าวัดแก่หมู่บ้านกับหมู่บ้านเก่า
อ่ะพี่น้องอยากซื้อเลขให้ มาบูชามาไหว้
อืมครับ
หลวงปู่สมเด็จดำ
ครับอยู่เอ้าบอกเพิ่นนะครับอยู่บ้านใดบ้าน
ปู่สมเด็จดำอยู่วัดวัดอันใดครับ
อยู่
บ้านหยัง
บ้านอีเม็ง
บ้านอีเมง
ตำบลแดงใหญ่
ตำบลแดงใหญ่
อำเภอบ้านไม้ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์
นะครับ
วัดชื่อวัด
ครับ วัดสุคันธารมครับ
วัดสุคันธารม
มันเป็นสามหมู่บ้านครับหนึ่ง
อืม
หมู่หนึ่งก็เป็นหมู่หก
ครับ วัดเดียวกัน
เป็นบ้านเป้าพัฒนา
วัดเดียวกันเนาะตามหมู่บ้าน
ครับครับเอ่อหมู่หมู่ห้าบ้านเป้าพัฒนาหมู่หกบ้านอีเม็งหมู่เก้าบ้านน้อยหนองขมู นะครับกินทานก็ร่วมกันนี่แหละ แต่ว่าก็ เป็นกับพี่กับน้องเองล่ะเพิ่น เคารพ เป็นจิตใจของพี่น้องทุกคนหลวงปู่สมเด็จดำเนี่ย
อืมครับ
หลวงปู่เสม็ดดำ
ครับให้ ครับหลวงปู่สมเด็จดำ
เป็นปู่ที่เพิ่นก่อตั้งหมู่บ้านตั้งวัดแล้วบ่ครับ
ก็ตั้งวัดก็ตั้งวัดเลย
เพิ่นเป็น พระหรือว่าเป็นเป็นพระเนาะเป็นพระ
เป็นพระเป็นพระ พระ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะเขาก็เกิดน้อยอย่างรุ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นมักบังตะไล
อืม
ไฟไหม้มือเลยก็ไหม้แล้วเลยหลวงพ่อปู่สมิทดำเนี่ยมันดำเป็นตะโกนนะ
ก็เลยอ๋อก็เลย
เป็นฉายาหลวงปู่สมิทดำ
ได้ ได้ชื่อว่าปู่เสม็ดดำ
ครับ
เอาย้อนย้อนไปถามเรื่องเลขอีกหน่อยหนึ่งครับถือถือเลี้ยงมาจักงวดแล้วครับที่ที่ถูกนี่
ไอ้เรื่องเลขนี่ เรื่องเลขนี่กับผมนี่คนหัวแข็งบ่ใครถือดอก
อ๋ออ๋อครับ
คนหัวแข็งบ่ใครถือคนหัวอ่อนนี่ถือมักถือเลขเด้
อ๋อ <chuckles>
เออคนหัวแข็งเว้าจังได๋เขาก็บ่เชื่อ
บ่เชื่อ
หาดฝันได้เขาบอกก็ว่ายังว่าเอา
บ่เอา
นะครับก็บอกตรงตัวเพราะหนึ่ง หนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้าหกเนาะแต่หัวมันออกไอ้หนึ่งเก้าหกเนาะ
อืม ครับ
ก็ลงม่อมเอเลขาเจ้าตำบลมันก็ลักซื้อก็ถืออยู่ดอกมันลักซื้อดอกจอบซื้อ
แสดงว่าฝันแล้วนี่เจ้าของบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
บ่เชื่อ
บ่เสีย
หัวแข็ง
หัวแข็งแหละคือเขา
บอกบอกคนอื่นบัดนี้เขาถูกมาสี่งวดแล้วอันความฝันเจ้าของ
ความฝันเจ้าของนี่ถือมาสี่หวดแล้ว
โอ้ครับ
หวดนี้ก็ให้พี่น้องลองเบิ่ง
งวดนี้
หนึ่งห้าสี่
งวดนี้ก็ซื้อนำแหน่เด้อ
ครับซื้อนำเด้อพี่น้อง
คันหัวแข็งบ่ถูกเด้ <laughs> ครับ
เออผู้ใดหัวแข็งบ่ถือดอกคนหัวอ่อนหมาแล่นสากก็ซื้อเลขนำหมาเหี่ยวใส่ต้นไม้ก็ตีเลขเด้อคนหัวอ่อนน่ะ
อืมครับ
สำหรับคนหัวแข็งบ่ถือจังจานจังอาจารย์แดงนี่แหล้วซื้อซุแนวไอ้ปีนท้องเขียนค่าก็ซื้อ
<chuckles> ครับ
จังเขาซื้อบ่เป็นเนาะ
คนคนมักครับ
เออคนมัก
ครับ
แต่ละคนมักก็คือกัน
ก็ก็อยู่ที่ดวงนำล่ะครับบางบางเที่ยมักอยู่แต่ว่าซื้อแล้วก็บ่ถูกก็มีก็แล้วแต่ดวงครับ
มักไผมักมัน อ่าพี่น้องทางไกลถ้าเห็นอะไรการนี่ก็อยากจะเสี่ยงโชคก็มาไหว้หลวงปู่สมิทดำมาบูชาเพิ่นอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงทั้งหลายก็มีอีหลีล่ะมีแน่นอน
ครับ ครับ
อ่าจะไปบ่เสียอย่าลบหลู่อืม
ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไปแล้วเนาะครับเนาะ
ส่วนมาก
ครับที่อยู่กับแกงไปแล้ว
ส่วนมากเพิ่นมาไหว้แบบใดครับ มาขอโชคขอพรหรือว่ามาขอ
มาขอโชคขอพรแล้วก็มา
ขอไอ้ การเงินการงานขอแบบใดนะครับ
การเงินการทางล่วงหน้านี่ล่ะเพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ขอโชคขอลาภมา
บ่มีลูกบ่มีลูกก็ได้ลูก
อืม
อืมคน
เออ
คนได้ลูกยาก
ได้ลูกยากมาหามาขอพรก็ได้
มาขอก็ได้
ครับ
แล้วก็จังผัวเมียหนีจากกันสิมา
อืม
จุดธูปไหว้บอกแล้วก็ได้คืนกัน
ได้ขึ้นกัน
เออ
สอบ
สิบคู่เนี่ยก็จะได้แปด
สอบบรรจุทำงานจั่งซี้ก็ได้
โอ้
สอบบรรจุทำงานก็ได้
ครับ
ก็มีหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ตาหังศักดิ์สิทธิ์แท้นั่นน่ะอยู่กับบ้านอยู่อบตเพิ่น
อืมครับ
ศักดิ์สิทธิ์หลายสุดยอดเลยน่ะ
ปู่ตาบ่ครับเป็น
ครับ
ปู่ตา
เป็นหลวงปู่ตาบ่
บ้านตั้งมานี่บ่เคยบ้านพังบ่เคยเห็นพังบ่เคยฟ้าผ่าบ่เคยหยังจักแนว
ครับ
แม่นแม่นแถวนี้บ้านพังเก่าหลังสิบหลังบ้านนี่บ่บ่เคยเป็นบ่เคยประสบปัญหาสำหรับจังพี่น้องไปหาของห้างของเก่าบ้านอื่นได้ยินข่าวว่ารถขวมปิ้นงอกปิ้นไงเขาก็มาบูชาพระองค์หลวงพ่อสมเด็จดำนี่แหละ
ครับผม เอาที่นี่ความฝันนั่นปู่เสม็ดดำไปบอกแต่สามตัวบ่ครับ
มีแต่บอกสามตัวบางหันบางหันมือมือมือสีฉลองมือแล้วแหละมือเขาสิมีเตรียมงานเนาะ
ครับ
เลขมันก็ว่าเลขคนนี้มันออกหนึ่งหาสี่ได้แต่ว่ากันก็บอกมันออกไปแล้ว
ครับ
มันออกอันเก่ามันก็ห้า
หาหนึ่ง
หา
ห้า
เก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ถืออยู่เจ้าคณะจังหวัดก็นั่งรถมาหาหนึ่งเก้า
โอ้ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ครับ
เออผู้หมู่หมู่ผู้นำเนี่ยมันบ่ใครถือแต่มัน
<laughs>
ฟ้าวทำงาน
เฝ้าน้ำงาน
ครับ
กับพี่กับน้องมาหานะครับ
เนาะครับเนาะ ครับ
อ่าตั้งหลานสาวนี่ก็ถือแสนกว่าบาทได้สองอีกสองบาท
อืม
ห้า หนึ่งเก้านะ แต่ว่าผมมาประจำนี่เดือนกว่านี่ถือเลขซื้อหวดวะถือซื้อหวดตั้งบ่หลาย
ถือทุกงวด
วันนี้เป็นวันที่ห้าบ่
งวดงวดที่ห้า
เพิ่นไปบอกแล้ว
บอกแล้ว
ปู่เสม็ดเข้าฝันบอกแล้ว
เขาฝันบอกแล้วสี่เออหนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่ตัวเดียว
ครับ
หนึ่งห้าสี่หรือนี่ก็
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่หรือ
หนึ่งห้าสี่กับ
เป็นเลขเลย
เอ่อท่านผู้ชมก็ไปตัดเอาเนาะครับเนาะเลขตัวเดียว
ครับครับตัดเอาหมุน
หนึ่งห้าสี่กับ
สลับกันเอา
หมุนเว้นเอา
สลับกันเอาหมุนกันเอา
เออนั่นแหละคนหัวแข็งก็ซื้อตัวเดียวนั่นแหละคนหัวอ่อนก็ ซับหน้าซับหลังก็ถือกันละ
<laughs> ครับ
กะมีสำนี่แหละครับ
ครับผมเอาขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายครับ
ครับเอา ขอบ
ครับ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 
ผมที่ให้แนวทางนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวเลขของ บ่แม่นเป็นการชักชวนให้เล่นการพนันนะครับก็มีแนวทางกับ เพิ่นก็บอกแบ่งปันนะครับมักชอบจังค่อยเอาเด้อครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ